ครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเป็นการสร้าง คลาสที่ใช้ในการติดต่อกับ Database นะครับตอนนี้เป็นการสร้างฟอร์มผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้งาน ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปทำการสร้าง ฟอร์มที่ใช้ในการติดต่อกับ ฐานข้อมูล ฟอร์มผู้ใช้คลิกขวาครับที่แพ็กเกจที่ชื่อว่า product unit นะครับ ตัวอย่างนะครับ อาจจะตั้งเป็นชื่อ อื่นก็ได้คลิกขวานะครับ เลือก new เลือก JFrame นะครับ ตรงนี้ ให้เราตั้งชื่อนะครับ ว่า frame user นะครับ frame user FRAME user นะครับ โอเคครับ ตั้งชื่อ สำหรับเก็บ frame user สร้างไปครับ โอเค frame user ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ สร้างตำแหน่ง ของนะครับ ครับ frame user frame user สิ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการออกแบบหน้า interface นะครับ interface เพื่อใช้ในการรับข้อมูล แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล แล้วก็แสดงข้อมูลออกมานะครับ เครื่องมือนะครับก็จะอยู่ที่ Palette ตรงส่วนนี้นะครับ Palette หรือถ้าเกิดไม่เจอก็ไปที่ Windows นะครับ Palette ได้เหมือนกันนะครับ ตัวแรก Table นะครับ เราจะสร้างส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูล คลิกแล้วลากมาเลยนะครับ ลากนะครับ แล้วก็ เราจะสร้าง field คลิกขวาเลือก Tag แล้วก็เลือกนะครับคอลัมน์ แล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับ ตัวที่มีก็เป็นพวก รหัสสมาชิกนะครับ เป็นรหัสสมาชิกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านประมาณนี้ครับแรกเป็น รหัส อันที่สองเป็น ชื่อ เข้าระบบได้ สามเป็นรหัสผ่าน อันสี่เป็นชื่อสกุล อันที่ 5 เป็น อีเมล แล้วก็อันที่ 6 เป็น ตำแหน่ง โอเคเรียบร้อยนะครับเราไปลบแถวออก ก็ delete โอเคครับเรียบร้อย close นะครับก็จะได้ข้อมูล นะครับ ตัวนี้เราได้แล้ว ตั้งชื่อ ครับจะตั้งชื่อว่า table user ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการสร้าง ฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ เลือก panel มาก่อน ขยายพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อนะครับของ panel คลิกขวาเลือก property นะครับหรือไม่ก็เลือกที่ด้านล่างฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งขวามือ เราเลือก border นะครับ border เลือก title border ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ แล้วแต่จะตั้งข้อความนะครับ สีอยากได้สีอะไร มีให้เลือกนะครับ สีแดง โอเคขนาดฟอนต์ ตามต้องการนะครับก็จะได้ส่วน panel นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ระบุ ชื่อช่องที่จะกรอกเลือก label นะครับ อันแรก คลิกขวา edit text นะครับ รหัสสมาชิก แล้วก็เลือก text input นะครับ text field ลากมาเลย edit ลบข้อมูลออก แล้วก็ขยาย แล้วก็ทำส่วนที่เหลือนะครับ มีชื่อระบบรหัสผ่านส่วนที่เหลือ copy เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะครับ อาจจะมีขยื่นขยับ ก็ แก้ที่หลัง แล้วก็ตำแหน่ง เดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่งครับ โอเค นะครับเราได้ช่องในการกรอกข้อมูล สมาชิก ต่อมาปุ่มนะครับปุ่ม ใช้ในการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูล เราจะเลือกบัตทอม แก้ไขเลย ปุ่มบันทึก แก้ไข ปุ่มลบ เสร็จแล้วก็ปุ่ม เคลียร์ ปุ่มเคลียร์นี้ไว้ล้างข้อมูลในเทคนะครับ เวลาที่กรอกข้อมูลไปแล้ว ไม่ต้องการ โอเคได้4ปุ่มแล้ว หน้า interface ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ดู preview ดูเบื้องต้น ก็จะเห็นรายละเอียดส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูล กรอกข้อมูล แล้วก็ปุ่ม หลังจากที่ ออกแบบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อนะครับ ในชื่อที่มีอยู่ เดี๋ยวย่อแป๊บหนึ่ง ครับชื่อที่เราจะตั้งนะครับช่องแรกช่องสมาชิก เราจะตั้งว่านะครับคลิกขวา edit change variable name นะครับ txt txt user u ตัวใหญ่นะครับ id โอเค ทุกช่องนะครับ txt login ก็ txt แก้อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะครบทุกตัวนะครับ ปุ่มด้วยปุ่มบันทึก เช็ค variable name cmd i n h e r insert ปุ่มแก้ไข cmd update cmd delete แล้วก็ปุ่ม clear cmd clear โอเค table user เราใส่ นะครับ ชื่อครบทั้งหมดแล้ว ก็จะเสร็จสิ้นในตอนนี้ครับตอน การสร้างฟอร์มนะครับสำหรับที่จะ กรอกข้อมูล